วันนี้นะคะจิงก็จะไปถ่าย MV ของ NICECNX นะคะ คิวถ่ายวันนี้นะคะก็คือถึง6โมงเช้าไปเลยจ้า
ก็ตายเลยวะ
เขาก็บอกว่าไม่ได้เจาะจงว่าเป็นอะไรตาย แต่ว่าน่าจะสวยตาย
แต่นี้ว่ามันอย่างนี้ติดเป็นอย่างนี้
สวยตายอ่ะ
ใช่ ไม่มีใครได้ยินเลยนะ
ซีนนี้น่าจะได้รางวัล
ตามบทแล้วคือตายในห้องน้ำใช่ไหมพี่ ไม่รู้คือลื่นสบู่จริงเลยคงไม่หลับไม่นอนมากองอ่ะ เดี๋ยวรอดูตอน
MTV
มีกล้องถ่ายไว้อยู่ เดี๋ยวรอดูดีกว่าว่าใครนอนก่อน จริง
แต่ว่ายังครับเดี๋ยวจะปลูก
ชื่อเพลงอะไรบอกไปสิ
แค่อยากพูดว่ารักถูกปะ
เครียดว่ะ แค่อยากพูดคำว่ารักนะครับผม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา 9:30 ค่ะ แล้วก็ฝนตกลำไหลด้วยนะคะ วันนี้นะคะจิงก็จะไปถ่าย MV ของ NICECNX นะคะ คิวถ่ายวันนี้นะคะก็คือถึง6โมงเช้าไปเลยจ้า เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในกองกันดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ไหวไหม6โมงเช้า
อยากนอนต่อ
แล้วเวลาแหย่พี่เจมส์กั้นหายใจ แล้วเอาไม้ขึ้นเนี่ยจะได้ไม่เจ็บเงยหน้าขึ้นอีก
เราดูสายใจสุดเลย
หรอไม่รู้สะใจเหรอ ปั่นเวอร์ดูดิปั่นเวอร์ปั่นอะไรอ่ะ พอละมั้ง สรุปเสียบเสียบอยู่อ่ะไอ้นี่ที่ถือ6
โอ้
มีคนอยากได้ขายของอีกแล้วอ่ะ ดีป่ะแม่อันนี้ดีป่ะ
คุยดีอ่ะแม่
เพราะว่าเหมือนกับมัน
เธอรู้ป่ะฟีเจอร์พิเศษของรุ่นนี้คืออะไร
ว่าเหล้าอ่ะอะไรเงี้ยมันขายกันไปรีวิว
แต่งหน้าได้แบมือมา
วิวน้อยมาก ดีนะที่ไม่ได้ออกเงินเองไม่งั้นเครียด
แค่ยกมือก็
ไม่รู้หรอไม่รู้หรออันนี้รู้ป่ะ
รู้
พอรู้อ๋อ
เฮ้ยเลิศด่าสีสวยอ่ะ
อันนี้
เอ้ย
จ่าย
งง แต่งหน้าไหม
เออได้ไหม
เวลาถ่ายที
<laughs> จะตายแล้วค่ะทุกคน
มาก็ตายเลยวะ
เราถ่ายซีนสุดท้าย
อ๋อซีนสุดท้ายก่อน
นายก็ตายเหมือนกัน
ไม่ตายดิไม่ตายดิ
พี่แล้วหนูตายเพราะอะไร
โดนกระทืบ
โดนกระทืบเหรอ
มันไม่ได้ชัดเจนว่าที่จริงๆในเรื่องฆ่าตัวตายเพราะอะไร
อยู่ดี
แล้วก็ฆ่าตัวตายยังไง ก็ไม่ชัดเจนแต่ว่าในเรื่องคือเจอศพในห้องน้ำ
แพนเค้ก
ผมส่งจดหมายลาตายผมจะขอจริงๆเขียนไปบนใบนี้ได้ไหมครับผม
ได้ค่ะ
เราจะแค่เขียนเป็นครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วมาให้เราให้จบตรงนี้
ก็คือคนขนตาแหละ
ไม่ต้องร้องไห้แล้วนะ นี่เป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับฉันรักเธอเสมอ ลาก่อน
แต่ถ้าดัดก่อนมันจะง่าย
ก็ตายเลย
เป็นอะไรตาย
ไม่รู้เขาก็บอกว่าไม่ได้เจาะจงว่าเป็นอะไรตายแต่ว่าน่าจะสวยตาย
แต่นี่ว่ามันอย่างนี้สิเป็นอย่างนี้
สวยตายอ่ะ
ใช่ ไม่มีใครได้ยินเลยนะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ในกองสุสานคนเป็นนะคะ
แค่นอนเลย
นอนตาย
ใช่นอนตาย
เปิดมาก็ตายเลย อยากเปิดมาแบบเต้นลิซ่า ตายท่านี้ได้ปะ
โชโพกอ่ะโชโพก
พี่คะขาอย่างนี้ได้ปะ หรือต้องลงอย่างเงี้ย ไม่มีใครคุยกับหนูเลย ไม่มีใครคุยด้วยเลย
ก็คือตอนนี้หลับไปแล้ว
หลับไปแล้วดูสิสบายมากเลยอ่ะ ไปนอนอย่างเดียวตอนนี้เป็นตอนที่น้องเล่นได้สมบทบาทที่สุด ตั้งแต่ดูการแสดงมาไม่เคยเชื่อใครมาก่อนเลยนอกจากซีนนี้ ซีนนี้น่าจะได้รางวัล รางวัลนาคราชมอบให้ Jingjingyu
จริงจังจริงจังฟัง
พุ่มกับแบบปรบมือเลยอ่ะ เล่นดีสุด
ๆเพราะว่าเป็นซีน
นอน
เป็นไงครับบทเมื่อกี้เล่นยากไหมครับ
ชิลมากเลยอะเล่นสมจริงเวอร์แค่หลับอย่างเดียว
ตามบทแล้วคือตายในห้องน้ำใช่ไหมพี่
ไม่รู้
คือลื่นสบู่
เออ
มีได้ไงอ่ะซัมซุงอ่ะ
เฮ้ยซัมซุงฟลิป นิ่งหน่อยก็ดีนะคะนิ่งหน่อยก็ดีค่ะ
อันนี้คือท่าย่อให้พี่ช่างหน้ากับช่างผมทำผมให้
ทุกอย่างต้องโพสไปหมด
ไม่นี่ท่าปกติ
กลัวไม่หลับไม่นอนมากองอ่ะเดี๋ยวเราดูตอน
MTV
มีกล้องถ่ายไว้อยู่เดี๋ยวรอดูดีกว่าว่าใครนอนก่อน เดี๋ยวเราจะทำการย้ายโลกันแล้วนะ ตอนนี้เขาย้ายเอาไปหมดแล้ว
ชื่อเพลงอะไรบอกไปสิ
แค่อยากพูดว่ารักถูกปะ
เครียดว่ะ แค่อยากพูดคำว่ารักนะครับผม เริ่มมาเป็นยังไงเริ่มมาเป็นยังไงฉากแรกทำอะไรก่อน
ฉากแรกคือตายเลย
ตายเลย
ใช่เพราะว่าตายเพราะอกหัก
โอ้โหตรอมใจนะ
ใช่ตรอมใจ
เขียนจดหมายพร้อม
ตายเพราะผู้ชายไม่ดีไงเราก็เลยแบบเป็นซึมเศร้าอยู่เราก็เลยฆ่าตัวตายเลยตัวจริงก็คือเป็นคนไม่ดี
เป็นคนดีที่สุดแล้วครับผมโสดจริงจริงใจด้วย
เรื่องนี้ก็คือต้องให้คนอื่นบอกนะ
โอเค แล้วดีไหมเป็นคนดีไหม
ฮะ
เป็นคนดีไหม
เป็นคนดี
เนี่ยเห็นไหมครับทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกัน
เวลาแต่งอะอยากรู้ว่าแบบ คิดอะไรอยู่หรือว่าอะไรมันเป็น
คือแค่อยากพูดคำว่ารักใช่ไหมก็เหมือน MV เลยประมาณว่าแบบไม่ได้มีโอกาสบอกเขาแล้วอะไรเงี้ยเขาจากไปแล้ว ทุกวันนี้ก็เลยแบบกำพร้ารัก
MV นี้ก็คือจองคิวไว้นานมากแล้วเราก็ดองไว้นาน
ใช่กี่เดือนแล้วอะ
เดือน2 เดือนได้
2 เดือนถึง2กว่าเลย
กว่า
ใช่นางแบบนางเอกเขาแบบเล่นตัวอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
ยังไงก็ฝากดู MV ฝากติดตามด้วยนะเดี๋ยวไปดูเบื้องหลังกัน
ดีมากดีมาก
เดียวกันกล่องเดียวกัน
เขาเรียกว่ามืออาชีพ
วันนี้นะคะก็จะพามาทัวร์บ้านนะคะก็
เอ้ยทำลุงทัวร์เหรอ
ใช่ค่ะจริงก็ใช้เวลาประมาณ6 เดือนเต็มๆเลยนะคะในการ renovate บ้านแล้วก็นี่เป็นห้องนอนในฝันของจริงค่ะ เฮ้ย รีวิวห้องอยู่
นี่เป็นโซฟาจากอิตาลีนะครับอะไรเนี่ยเราไม่อยู่กันนี่
นี่นะคะได้ออกช่องบูมฮาริสด้วย
สำหรับร้านที่2วันนี้นะฮะส่งมาจากร้านหงกี่
หงกี่นะคะหงกี่
ทำไมร้านถึงชื่อหงกี่อ่ะ
ทำไมถึงชื่อหงวะพ่อหรือชื่อหงพ่อหรือชื่อหง
พ่อหรือชื่อหง แล้วกี่อ่ะ
กี่มันไม่รู้ว่าพ่อเล่นชื่อหงอ่ะ
หนู Jingjingyu วลิศลา
มันต้องชื่อเล่นก่อน
วลิศลาหงกี่
หงกี่
หงกี่
ไม่ห้องไม่เอาไม่ห้อง
วลิศลาหงกี่
หง
หงมันหอเราคู่
มันหอหีบค่ะร้านใครคะ
แต่ว่าสั่งผิดแล้วอร่อยมากจากร้านนั้นอ่ะหอเราวางโอ้ยอร่อยมากอ้าวผิดเรื่องรู้ว่าผิดร้านวันนั้นคือแบบจะบอกหมูกรอบนี่โทรชมใหญ่เลยอ่ะหมูกรอบดี
อ๋อที่แบบว่ากินแล้วฟันหักนะ
ไม่ใช่เคี้ยวไปแล้วโอ้โหในปากเลยอ่ะ
อ๋ออะไรหัว
ฟันหักในปากเลย แต่ว่าไม่ได้นะนี่สั่งเป็ดหนึ่งตัวโหกินได้3 วัน
ทำไมอ่ะ
เหนียวมาก
คือนึกว่าแบบสั่งกินจริงอ่ะอะไรวะ
แต่โชคดีที่น้ำเป็ดเขาอร่อย
ยังไงต่อ
ก็น้ำเป็ดอร่อยกินหมดตั้งแต่วันแรกเลยคนที่สองอ่ะ อุ้ย
ล่วง
แต่คนผิดร้านไงหนูสั่งผิดร้านหนูสั่ง
ถ้าถูกร้าน
หงกี่ถ้าถูกร้านมันไม่เป็นแบบนี้แน่
เกลียดอ่ะ
สั่งให้ถูก
นิ่ง
ก็นี่ไงเดี๋ยวดูนะอันเนี้ยคือแปรงอยู่นิ่งๆพอเลยใช้หน้าหนูจิ้มจิ้มจิ้ม
อ่ะสตกนิดนึงสตกอีกนิดนึง Blend เสร็จเรียบร้อย
แต่งหน้าเป็นแบบว่าโทนน้ำตาลน้ำตาล warm warm มันจะเป็นโทนไหน
สามโทนได้ไหม
สามโทน ขนตานี่ก็คือต้องติดทีละช่อนะคะแบบนี้นี่ ตาล่างไม่ต้องแต่ปล่อยไว้นะคะแต่ว่าเขียน dolly eye นิดหน่อยส่วนปากก็เป็นสีนุด
อาหารคีโตนะ
ส่วนปากก็จะเป็นสีนูดๆนะคะอย่างนี้ การทาปากของจริงก็คือต้องเกินมานะคะ
ความรู้สึกเป็นไง
โอ้ย ง่วงนอนครับตอนนี้คือแบบว่า acting เยอะไงก็แบบว่าเต็มที่กับการทำงานอะไรเงี้ยก็เลยแบบใช้พลังเยอะครับอะไรเงี้ย นู่นดูไม่ง่วงเลยอ่ะนอน3 ชั่วโมงดีดมากเลยอ่ะผมไม่ไหวแล้วอ่ะวันเนี้ย
จริง
แต่ว่ายังครับเดี๋ยวจะปลูก
ง่วง
จริงๆต้องปลูก
กวนๆได้ใช่
แกล้งกันได้
แต่ไนท์ก็ยังจะมีความแบบนิ่งๆนิดนึงเพราะก็เหมือนอยู่เพิ่งตายไปแล้วเพิ่ง
อาจจะหลับตาแล้วก็คิดอยู่เงี้ย
ไม่ต้องจะนอนอย่างเดียว
โอเค action
ช่วยแล้ว มันจะไม่อยู่ท้องแล้ว ท้องมันจะร้องแล้ว
ไม่รู้ว่าคนถ่ายว่าเขาจะว่างมาถ่าย
นั่นอยู่ไหน
เอ้าที่เลยเปิดไหน
อยู่นี่อยู่นี่ <laughs>
แซว
มีนอนได้เลยนะนั่งข้างบันได
เดี๋ยวดีเดี๋ยวมันไม่ได้หลับ
ข้างบันได
นั่นสิแล้วเธอก็จะโดนโซฟาดึง เป็นไร
เอาเฮ้ยโดนดูดเหรอ
เบอร์ปะ นี่ตอนนี้กี่โมงแล้วพี่บอลเที่ยงคืนพอดีเลย
แบตหมด อันนี้แบตหมดหรือแบตเสื่อม
เดี๋ยวเราจะนั่งอยู่ตรงนี้เศร้าๆ แล้วก็เดี๋ยวไนซ์เขาก็จะเดินเข้ามา มี moment ด้วยกันที่แบบ moment ที่ดี จนกว่าไนซ์จะมองมาที่แขนก็เห็นเลขครั้งแรกเลยมันตอนแรกกำลังจะเข้ามาเหมือนจะจูบเข้ามาแล้วก็อยู่ดีแบบมันมีแสงเขียวเฮ้ยมันคืออะไรเหมือนกำลังจะถามอ่ะพอกำลังจะถามปุ๊บ มีคนแบบทุบประตูเข้ามา
แล้วแต่ตอนนั้นเรายังมีความรู้สึกอยู่ยังคิดเหมือนคนทุกอย่าง
ใช่แล้วเขาก็จะเอาจริงๆออกไปประตูแล้วไนซ์ก็จะโดนเหมือนผลักลงมาตรงนี้
ตื่นเลยอะ
ไม่เจ็บแต่ตื่นเลย
ตื่นเลยเขาให้เอาหน้าซีดลุคนี้ก็ ลบตาลบปากแต่ว่าเติมแก้มนะ เอาให้แบบซีดเรายังสวยอยู่ได้ปะ
ป่วยยัง
ป่วยยัง
เป็นภูมิแพ้เหรอ
บอกตัวเองเหรอ
ตอนนี้มันใช้จีบชาร์จที่มาเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ทีนี้ acting ยากมาก เล่นใช่
อีกแล้ว
เดี๋ยวลอง action สิ action
ไม่เหมือนหนังไทยส่งกลับแบบฟื้นคืนชีพเลย
โอเค record แล้วครับผมก็ตอนนี้เป็นเวลาตี 3นะครับผมทุกคนก็ดูร่าเริงสดใสปกติไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับสไตลิสต์ก็ยัง alert ปกติช่างภาพช่างผมอะไรก็ปกติดีอะถ้าผมได้ทีมงานแบบนี้ผมจะให้แบบว่าชั่วโมงละแสนอะไรเงี้ยแต่แบบเสียดายไม่ใช่ทีมงานผมไงแต่คนนี้บทหนักสุดแล้วนอนทั้งวัน <laughs> ไปนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนตี 5
ต่อไปถ่ายซีนอะไรเนี่ย
เป็นหุ่นยนต์ กลับมามีชีวิตครั้งแรกด้วยแบบว่าสดใสแวววาวมากเห็นปะ
เมื่อกี้คือง่วงนอนซมอยู่ที่แต่งหน้าแต่พอแบบเปลี่ยนชุดดูชุดนะครับตื่น มีแรงไม่มีแรงอยู่ที่ชุดนะครับผมทุกวันนี้ ไม่อยู่ไม่เกี่ยวกับนอนอิ่มไม่อิ่มนะดูที่ชุดเลย
เมื่อกี้น่าจะจือปาก เมื่อกี้ไม่ได้จือ
หันมาเจอเหรอ
สวย
<laughs>
ทำไมถึงเลือก Jingjingyu มาเป็นนางเอกครับ
อ๋อไม่ผมก็ อ๋อพอดีว่าผมติดตามอะไรเงี้ยชอบอะไรเงี้ยครับ แบบว่าแบบ acting ดีแสดงเก่ง unique มากเลยหายากมากอะไรเงี้ยเหมาะกับเพลงนี้สุดๆทำไมเสียงเริ่มแผ่วแล้วสู้ๆสุดท้ายอ่ะเออ
ครับ
Wrap it.
It's a wrap.
เย้ จบแล้วสุดยอดขอบคุณมากนะครับทุกคน
ค่ะวันนี้ก็จบลงเท่านี้นะคะสำหรับ MV เพลง
แค่อยากพูดคำว่ารักนะครับผม NICECNX ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทำทุกอย่างกับช่องนี้ดีมากจริงๆ
ช่อง Jingjingyu Official ค่ะ เย้
บ๊ายบายครับ
เสร็จแล้ว 6 โมงเช้า6 โมงยัง6 โมงยัง
6 แล้ว
6 โมงพอดี
6 พอดี6พอดี6พอดี
แม้ฉันไม่มีเธออยู่ แต่ฉันจะทำให้เธอรู้แต่ไม่หวังให้เธอนั้นคืนกลับมา มาตรงที่เดิม